อ่ะนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอน ทำเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แบบฮามาชิ นะครับ ก็ ให้ไปโหลดตัวคา bukkit มานะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์โหลดเลย พอใส่เสร็จใช่ไหมครับ ให้กดครับ ตรงนี้ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ ไปหนึ่งครับ ขอ ตัดก่อนอ่านะครับ ก็พอเสร็จนะครับ จะได้มาเสียเทมนะครับ ให้กดไปที่ยูล่านะครับยูล่าอะไรเนี่ย กดเข้าไปครับ เปลี่ยนจาก for เป็น to ครับ for เป็น to แล้วก็ Ctrl S ครับ อ่า แล้วก็คลิกต่อไปครับ อ่ะ หลุดอีกแล้วครับ ตัดครับ อ่ะนะครับ ทีนี้ครับยังไม่จบยังไม่จบ ถ้าใครอยากได้เป็นพื้นเรียบครับนี่ เอาตรงนี้ครับ เนี่ย ลบออกให้หมด ใช่ไหม ลบออก ให้หมด อ่ะ ลบไม่ได้ใช่ไหมฮะ ให้เอา ที่ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ ไปที่ Now World Now World ใช่ไหม ไปที่ world เปลี่ยนจาก world เป็น N E W now W O R L D ใช่ไหม now world แล้วก็กดกากบาทแล้วก็เซฟ แล้วก็ ก็ลบออกอันนี้ได้ นี่
ไก่มาแม่
อ่า พอลบเสร็จใช่ไหมครับ มีปลั๊กอิน เดี๋ยวเอาใส่ อิน พอลบเสร็จ ไปที่ บท นะครับของคุณครับ เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ของผมไม่ได้อยู่นี่ครับ ของผมอยู่ได้ดีโอเค ไปที่เซฟ เห็นไหมครับ อันนี้ฮะ now world copy เอานี้ไป ไม่ต้อง copy ครับ ลากใส่ desktop แล้วก็ลากมาใส่ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ เนี่ย now world ใช่ไหม อ่า แล้วก็ลบ แล้วก็ลบไอตัวนี้ออก โอเค ร้อย ไปที่เซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิม ไอ พี เว้นไว้ก่อนครับ มาเกี่ยวตรงนี้แล้วครับ online mode ปรับเป็น false ให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้ โอเค game mode ผมขอปรับเป็นหนึ่ง player monster เกิดไหม เกิด ผมขอไม่เกิดแล้วกัน ผมก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์คา bukkit แล้วกันนะ โอ้โห โคตรไกลเลย โอเค แล้วก็ save ยังไม่พอครับ กดไปที่ปุ่ม start ครับ พิมพ์ว่า notepad notepad แล้วก็เปิดขึ้นมา ปั๊บ เนี่ยโค้ด นี่ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมก็ให้นะ โนนเวียบ อ่า แล้วก็ กดไปที่ไฟล์ครับ เห็นไฟล์ไหมครับ นี่ครับไฟล์ครับ ถ้าดูไม่ได้ครับ ไฟล์ครับ นี่ครับ เห็นไฟล์ไหมครับ โอเคครับ เข้าใจนะครับ โอเค กดไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ Open ครับ ไม่ใช่ครับ ไฟล์ แล้วก็ Save as อันนี้ครับ ไม่ใช่ เออ ใช่ครับ แล้วก็ ไปที่ เก็บคา bukkit เราครับ Desktop ครับ ไหนวะ ไหน นี่ไงโฟลเดอร์ครับ อ่ะ จะเห็นนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้ครับ ให้เป็น S T A เปลี่ยนคำว่า start ครับ S T A R T ครับ start dot bat อ่า แล้วก็ save ครับ อันนี้ก็ปิดออก มันจะได้คำว่า start ไป โอเค แค่นี้แหละครับ ก็เล่นได้ อ่า อย่าพึ่งครับ เซิร์ฟเวอร์ ก็ ไอ ดี ฮามาชิของคุณนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายยัง บาย